โควิด-19 ไวรัสตัวร้ายจ้องทำลายปอด คุณสามารถห่างเชื้อได้ เพียงใส่หน้ากากอนามัย หมั่นล้างมือให้สะอาด เจลแอลกอฮอล์อย่างห่างกาย แต่หากมีอาการไอแห้ง ไข้ขึ้นสูง หายใจหอบเหนื่อย ต้องรีบไปพบแพทย์ทันที พร้อมใจสู้ ฝ่าวิกฤตโควิด-19 ไปด้วยกันนะคะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะคะ เข้าสู่รายการข่าวเด็ดสุดสัปดาห์ค่ะ ซึ่งรายการข่าวเด็ดสุดสัปดาห์นะคะ ก็จะมาอัปเดตข่าวสารในแวดวงของบริษัทจดทะเบียน ภาวะตลาดหุ้นนะคะ รวมไปถึงตัวเลขเศรษฐกิจ คอมเมนต์เศรษฐกิจที่น่าสนใจในรอบสัปดาห์ค่ะ และข่าวไหนที่เป็นประเด็นเด็ดเป็นประเด็นร้อนค่ะ เราก็จะนำมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมเป็นประจำทุกๆวันศุกร์นะคะ วันนี้เราก็พบกันในวันศุกร์ที่ 21 ตุลาคม พุทธศักราช 2565 ค่ะ ดิฉันอนุภาสิริรวงนะคะ รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการข่าวเด็ดสุดสัปดาห์ได้นะคะ ผ่านทางช่องทาง Facebook Live ของหุ้น Insight นะคะ ในเวลา 18 น.ทุกวันศุกร์ค่ะ แล้วก็ยังสามารถรับชมผ่านทางช่องทาง YouTube Channel ช่องหุ้น Insight ได้ด้วยค่ะ ลำดับแรกนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มอัปเดตนะคะ กับเรื่องราวของภาพรวมตลาดหุ้นไทยนะคะ สัปดาห์นี้ตลาดหุ้นไทยก็ค่อนข้างจะเคลื่อนไหวในลักษณะของไซด์เวย์ออกด้านข้างค่ะ โดยนักลงทุนก็ยังกังวลนะคะว่าธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดนั้นจะเดินหน้าปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเชิงรุกต่อไป ซึ่งอาจจะส่งผลให้เศรษฐกิจสหรัฐเผชิญภาวะถดถอยนั่นเองค่ะ ก็ยังเป็นปัจจัยกังวลเดิมนะคะที่ยังส่งผลกดดันตลาดอยู่นั่นเองค่ะ ขณะที่ล่าสุดนะคะ ประธานธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดนะคะของสาขาฟิลาเดลเฟียกล่าวนะคะว่าการที่เฟดปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในช่วงที่ผ่านมาค่ะ แทบไม่สามารถสกัดการพุ่งขึ้นของอัตราเงินเฟ้อค่ะ ดังนั้นเฟดจึงต้องจำเป็นต้องปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อไปค่ะ ทางฝั่งของยุโรปนะคะ ไปดูที่ตัวเลขเงินเฟ้อของเดือนกันยายนของยุโรปนะคะ ก็ยังอยู่สูงถึง 9.9% year on year นะคะ ขณะที่ UK หรือว่าอังกฤษค่ะ สูงขึ้นถึง 10.1% year on year ค่ะ ซึ่งเงินเฟ้อดังกล่าวเป็นระดับที่สูงกว่าเดือนที่ผ่านมา สะท้อนให้เห็นภาพว่าเงินเฟ้อของ EU และก็ UK นะคะ ยังอยู่ในแนวโน้มขึ้นค่ะ ต่างจากในส่วนของสหรัฐที่อยู่ในทิศทางขาลงลดลงนะคะ ผลดังกล่าวก็ทำให้ค่าเงิน US ดอลลาร์กลับมาแข็งค่าขึ้นอีกครั้งหนึ่งค่ะ ทางฝั่งของอังกฤษเองนะคะ ก็มีข่าวอัปเดตค่ะ กับนายกรัฐมนตรีอังกฤษนะคะ นางลิสทัสค่ะ ก็ได้ประกาศลาออกจากตำแหน่งผู้นำพรรคอนุรักษ์นิยมแล้วนะคะ ส่งผลให้นางทรัสนั้นพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีอังกฤษโดยอัตโนมัติค่ะ บ้านเรานะคะธนาคารแห่งประเทศไทยค่ะได้ออกมาเปิดเผยนะคะว่าภาพรวมเศรษฐกิจภูมิภาคของเดือนกันยายนนะคะได้รับอานิสงส์จากการท่องเที่ยวมาตรการรัฐส่งเสริมเพิ่มการจ้างงานและการใช้จ่ายทยอยฟื้นตัวต่อเนื่องค่ะโดยภาคเหนือนะคะท่องเที่ยวอยู่ในเกณฑ์ที่ดีต่อเนื่องสนับสนุนกำลังซื้อและการจ้างงานการท่องเที่ยวมีทิศทางที่ดีค่ะ ขณะที่ไปดูตัวเลขของยอดผลิตรถยนต์บ้างนะคะสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยค่ะหรือว่าสอท.นะคะได้เปิดเผยยอดผลิตรถยนต์ในช่วงเดือนกันยายน 65 นะคะว่าอยู่ที่ 179,237 คันนะคะเพิ่มขึ้น 27.99% ค่ะ ด้านยอดขายนะคะเติบโต 15.64% ค่ะขายได้ 74,150 คันส่งออกเพิ่มขึ้นนะคะ 35.97% โดยรถ EV ป้ายแดงนะคะก็ได้รับความนิยมหรือว่าบูมมากขึ้นนะคะ ในส่วนของราคาขาย LPG นะคะยังคงที่ยาวจนถึงสิ้นปีนี้ค่ะหลังจากที่กบง.นะคะมีมติเห็นชอบการทบทวนการกำหนดราคาก๊าซหุงต้มหรือว่า LPG ค่ะให้คงราคาขายส่งหน้าโรงกลั่นที่ 19.98 บาทต่อกิโลกรัมนะคะเพื่อให้ราคาขายปลีกอยู่ที่ 408 บาทต่อถังค่ะขนาด 15 กิโลกรัมในระหว่างวันที่ 1 พฤศจิกายนถึง 31 ธันวาคมนี้ แล้วก็ข่าวใหญ่นะคะในแวดวงของบริษัทนะคะภาคธุรกิจที่น่าสนใจก็คือเรื่องของกสทช.ค่ะได้มีมติเสียงข้างมากนะคะรับทราบการควบรวม 2DTAC ค่ะพร้อมกำหนดเงื่อนไขนั่นเองนะคะ แล้วก็แวดวงบริษัทจดทะเบียนนะคะสัปดาห์นี้ค่ะก็เป็นเรื่องของการประกาศงบกันแล้วนะคะซึ่งกลุ่มแรกก็คือแน่นอนก็คือกลุ่มธนาคารพาณิชย์ค่ะเราไปอัปเดตกันกับ TTB นะคะก็โชว์กำไรออกมาได้โดดเด่นเลยทีเดียวค่ะกับไตรมาสที่3นะคะกำไรเติบโตนะคะ 58% year on year ค่ะ ธนาคารทหารไทยธนชาตจำกัดมหาชนนะคะหรือว่า TMB ธนชาตนะคะชื่อย่อในตลาดก็คือ TTB ค่ะได้แจ้งผลประกอบการไตรมาสที่3และรอบ9เดือนของปี65นะคะ โดยผลการดำเนินงานของธนาคารยังอยู่ในแนวโน้มที่ดีต่อเนื่องจากไตรมาสที่แล้วค่ะหนุนโดยปัจจัยแนวโน้มที่ดีด้านรายได้การมีวินัยด้านค่าใช้จ่ายอีกทั้งยังสามารถบริหารจัดการคุณภาพสินทรัพย์ได้ตามแผนและมีอัตราส่วนหนี้เสียในระดับต่ำที่ 2.72% ค่ะซึ่งช่วยลดแรงกดดันด้านการตั้งสำรองนะคะส่งผลให้กำไรสุทธินะคะอยู่ที่ 3,715 ล้านบาทในไตรมาสที่ 3/65 ค่ะปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ 57.5% จากไตรมาสที่ 3/64 หรือว่าช่วงเดียวกันของปีก่อนค่ะ9เดือนค่ะมีกำไรสุทธิทั้งสิ้นนะคะ 10,348 ล้านบาทเติบโตนะคะ 34.8% จากช่วงเดียวกันปีก่อนค่ะ ทางด้านของประธานเจ้าหน้าที่บริหารนะคะนายปิติตันทเกษมค่ะของ TTB นะคะก็ได้เปิดเผยว่า9เดือนแรกนั้นผลการดำเนินงานปรับตัวดีขึ้นนะคะถือว่าเป็นผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจากกลยุทธ์และแผนการรับมือกับแนวโน้มเศรษฐกิจที่ธนาคารได้วางไว้ตั้งแต่เริ่มต้นปีค่ะไม่ว่าจะเป็นกลยุทธ์การเติบโตสินเชื่ออย่างมีคุณภาพการบริหารความเสี่ยงอย่างรอบคอบและการเตรียมความพร้อมสำหรับวัฏจักรดอกเบี้ยขาขึ้นค่ะ ทั้งนี้นะคะหนึ่งในปัจจัยเด่นที่ช่วยหนุนผลประกอบการไตรมาสที่ 3/65 ได้แก่รายได้นะคะในด้านของฝั่งรายได้ค่ะโดยเฉพาะรายได้ดอกเบี้ยที่ปรับตัวดีขึ้นสะท้อนให้เห็นถึงผลสำเร็จของการเตรียมตัวการล่วงหน้านะคะเพื่อรับมือกับการเปลี่ยนแปลงแนวโน้มดอกเบี้ยค่ะเริ่มตั้งแต่การปรับโครงสร้างเงินฝากนะคะซึ่งธนาคารได้ทยอยเพิ่มสัดส่วนเงินฝากประจำมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วเพื่อลดการแข่งขันด้านเงินฝากและช่วยในการบริหารต้นทุนทางด้านการเงินเมื่ออัตราดอกเบี้ยเปลี่ยนเป็นทิศทางขาขึ้น นอกจากนั้นนะคะยังได้ปรับพอร์ตการลงทุนให้มีความยืดหยุ่นเพื่อให้มีความคล่องตัวในการ ปรับการลงทุนเพื่อให้ได้รับประโยชน์จากภาวะตลาดและก็ทิศทางดอกเบี้ยค่ะ อีกประการหนึ่งที่เป็นกลยุทธ์ด้านสินเชื่อนะคะและการบริหารความเสี่ยงค่ะก็คือการที่สินเชื่อตกเป็นหนี้เสียและมีสัดส่วนหนี้เสียสูงเกินเกณฑ์ควบคุมย่อมมีผลกระทบต่อรายได้ดอกเบี้ยนะคะแต่เนื่องจากนะคะ TTB นะคะ มีการเติบโตของสินเชื่ออย่างระมัดระวังมาโดยตลอดค่ะเน้นคุณภาพมากกว่าปริมาณจึงทำให้พอร์ตสินเชื่อมีคุณภาพมีสัดส่วนหนี้เสียที่อยู่ภายใต้การควบคุมและอยู่ในระดับที่ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยอุตสาหกรรมค่ะส่งผลให้รายได้ดอกเบี้ยจากการให้สินเชื่อมีแนวโน้มที่ดีด้วยค่ะ ไปต่อกันเลยนะคะกับ TSTE หรือว่า Thai Sugar นะคะได้ประกาศผนึกกำลังค่ะเซ็น MOU ร่วมกับ TIL นะคะตั้งบริษัทร่วมทุนประกอบกิจการท่าเรือคอนเทนเนอร์ 16C ค่ะ นายชนะชัยชุติมาวรพันธ์ค่ะ CEO หรือว่าประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัทไทยชูการ์เทอร์มินอลจำกัดมหาชนนะคะหรือ TSTE ค่ะซึ่ง TSTE นั้นเป็นผู้ให้บริการขนถ่ายสินค้าเรือเดินสมุทรนะคะให้เช่าโกดังเก็บสินค้าและก็บริการท่าเทียบเรือค่ะเปิดเผยว่าเมื่อวันที่ 19 ตุลาคมที่ผ่านมานี้นะคะบริษัทได้มีการลงนามในบันทึกความเข้าใจในการร่วมทุนหรือว่า MOU ค่ะกับบริษัทไทย International Logistics จำกัดหรือว่าชื่อก็คือ TIL นะคะชื่อย่อของเขานะคะเพื่อตั้งกิจการร่วมค้าหรือว่า Joint Venture ค่ะมีวัตถุประสงค์ร่วมกันในการประกอบกิจการท่าเทียบเรือคอนเทนเนอร์ 16C นะคะตั้งอยู่ที่ถนนปู่เจ้าสมิงพรายค่ะตำบลสำโรงกลางอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการนะคะริมแม่น้ำเจ้าพระยาโดยจะเริ่มประกอบกิจการเป็นท่าเทียบเรือชายฝั่งนะคะเพื่อรองรับการขยายธุรกิจการขนถ่ายสินค้าบรรจุตู้คอนเทนเนอร์ในอนาคตรวมถึงการเซ็น MOU ครั้งนี้นะคะจะส่งผลให้ไทยชูก้าสามารถขยายธุรกิจโลจิสติกส์ได้ครบวงจรมากยิ่งขึ้นค่ะ ไปดูบริษัทที่ไทยชูก้าไปร่วมทุนนะคะ รายละเอียดของเขาก็คือบริษัทไทยอินเตอร์เนชั่นแนลโลจิสติกส์จำกัดมหาชนหรือ TIL นะคะ โดยนายสุเมธบุญบันดาลสุขค่ะ ซึ่งเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารนะคะ บริษัท TIL นั้นจดทะเบียนจัดตั้งเมื่อวันที่ 5 สิงหาคมปี 58 นะคะ มีทุนจดทะเบียน 300 ล้านบาทถ้วนค่ะ มีวัตถุประสงค์ในการดำเนินธุรกิจด้านโลจิสติกส์เป็นกิจการของคนไทย 100% นะคะ ทั้งนี้ TIL ก็ได้ลงทุนในโครงการสถานีบรรจุ แล้วก็แยกสินค้ากล่องหรือว่า ICD ที่ลาดกระบังกับพันธมิตรต่างชาติค่ะ ได้แก่ Esso นะคะ ECTT แล้วก็ One ในนามของบริษัท ALG ประเทศไทยจำกัด หรือว่า ALG นะคะ นอกจากนี้ TIL ก็ยังได้ลงทุนในธุรกิจลานตู้เปล่าร่วมกับพันธมิตรด้วยค่ะ ให้บริการรับฝากตู้คอนเทนเนอร์และซ่อมแซมตู้คอนเทนเนอร์นะคะ ได้แก่บริษัท ALG Container Service จำกัดหรือว่า ALG CS ค่ะ ขณะเดียวกันนะคะ TIL ก็ยังมีแผนงานในการดำเนินธุรกิจอื่นๆนะคะ ซึ่งเป็นธุรกิจที่สนับสนุนระบบโลจิสติกส์นะคะ ไม่ว่าจะเป็น 1 ค่ะ บริษัทไทย International Transport จำกัดหรือ TT ค่ะ ดำเนินธุรกิจที่เกี่ยวกับการขนส่งสินค้าและตู้สินค้าคอนเทนเนอร์นะคะ 2 บริษัทไทย International Engineering จำกัดหรือ TE ค่ะ ดำเนินการเกี่ยวกับการซ่อมแซมตู้คอนเทนเนอร์ 3 นะคะ บริษัท ALG Petroleum จำกัดหรือ ALG PT ค่ะ ดำเนินธุรกิจนะคะ เกี่ยวกับสถานีบริการน้ำมันนะคะ ซึ่งบริษัทนี้ก็ได้ลงนาม MOU กับเชฟรอนด้วยนะคะ และก็ 4 ค่ะ ALG AS ค่ะ บริษัทนี้ยังไม่ได้จดทะเบียนนะคะ จะดำเนินการเกี่ยวกับการซ่อมแซมยานพาหนะเครื่องยนต์และอุปกรณ์เครื่องมือค่ะ นายชนะชัยยังกล่าวทิ้งท้ายนะคะว่าการเซ็น MOU ครั้งนี้นะคะ ถือเป็นการเพิ่มโอกาสทางการขยายธุรกิจของบริษัทนะคะ โดยไทยอินเตอร์โลจิสติกส์นั้นถือเป็นโอเปอเรเตอร์เรือชายฝั่งนะคะ ที่มีbackground มีทีมงานที่มี ประสบการณ์ค่ะ ความร่วมมือครั้งนี้จึงเป็นโอกาสที่ทำให้ไทยชูก้าได้มีส่วนร่วมในการยกระดับศักยภาพของการดำเนินธุรกิจนะคะ เพื่อคว้าโอกาสในการบริการที่ช่วยสร้างการ เติบโตอย่างยั่งยืนให้ธุรกิจในระยะยาวค่ะ อีกหนึ่งบริษัทที่น่าสนใจนะคะ ที่มีข่าวมาอัปเดตในสัปดาห์นี้ก็คือ Triple I นะคะ หรือว่า III นั่นเองค่ะ ได้มีการเสนอผู้ถือหุ้นนะคะ เข้าลงทุนใช้เงินลงทุนค่ะ 5,520 ล้านไปซื้อกิจการเอเชีย GSA มาเลเซียค่ะ นายทิพย์ดารานะคะ ซึ่งเป็น CEO หรือประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัท Triple I Logistics จำกัดมหาชนนะคะ หรือว่า Triple I นั่นเองนะคะ ได้เปิดเผยว่าบอร์ดหรือว่าที่ประชุมคณะกรรมการบริษัทของบริษัทนะคะ ได้มีมติอนุมัติการเข้าซื้อกิจการเอเชีย GSAM ค่ะ ผ่านบริษัทย่อย Asia Network International หรือว่า ANI นะคะ ที่ Triple I นั้นถือหุ้นในสัดส่วน 50.35% ค่ะ โดยเงินลงทุนในการเข้าซื้อกิจการครั้งนี้นะคะ คิดเป็นมูลค่ารวมมากกว่า 1,520 ล้านบาท นับเป็นการดำเนินงานตามแผนกลยุทธ์ของบริษัทในการสร้างการเติบโตอย่างยั่งยืนนะคะ ภายใต้แนวคิด Logistics and Beyond ค่ะ เสริมความแข็งแกร่งก้าวไปสู่เป็นการเป็นบริษัทโลจิสติกส์ชั้นนำในระดับภูมิภาคค่ะ นายทิพย์กล่าวนะคะว่าการเข้าลงทุนในเอเชีย GSA ในครั้งนี้นะคะ จะช่วยสร้างการเติบโตให้กับบริษัทในระยะยาวด้วยการขยายเครือข่ายการให้บริการด้านโลจิสติกส์ครอบคลุมทั่วภูมิภาคเอเชียค่ะ ผ่านเครือข่ายพันธมิตรมากกว่า 10 ประเทศนะคะ อาทิจีน ฮ่องกง มาเลเซีย สิงคโปร์ เวียดนาม รวมถึงไทย และสามารถขยายเครือข่ายพันธมิตรไปสู่ภูมิภาคอื่นทั่วโลกนะคะ เช่น ยุโรป อเมริกา และออสเตรเลียเป็นต้นค่ะ ซึ่งเป็นการพัฒนาการครั้งสำคัญทั้งเชิงลึกและเชิงกว้าง ที่จะทำให้บริษัทเติบโตนะคะ สู่การเป็นผู้นำธุรกิจโลจิสติกส์ในเอเชียที่มีเครือข่ายและฐานธุรกิจที่แข็งแกร่งที่สุดในภูมิภาคนี้ค่ะ โดยการเข้าซื้อกิจการครั้งนี้นะคะ จะเริ่มรับรู้รายได้ในไตรมาสแรกของปี 66 นะคะ และมีแผนที่จะนำ ANI ค่ะ ซึ่งเป็นบริษัทย่อยที่เข้าไปซื้อกิจการ เอเชียครั้งนี้นะคะ เข้าไปจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ด้วยนะคะ คาดว่าจะยื่นขอจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยภายในเดือน 4 ของปี 66 ค่ะ ซึ่งหาก ANI เนี่ยสามารถเข้าไปจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งไทยได้สำเร็จนะคะ ก็จะเป็นบริษัทจดทะเบียนที่ดำเนินธุรกิจเป็นตัวแทนสายการบินระดับภูมิภาครายแรกและรายเดียวในประเทศไทย ที่ดำเนินธุรกิจในระดับภูมิภาคค่ะ ค่ะ แล้วไปปิดท้ายกันที่เรื่องราวของหุ้น IPO นะคะ เราไปอัปเดตกับเรื่องบริษัทนี้เลยค่ะ ITNS ค่ะ ขาย IPO 70 ล้านหุ้นเกลี้ยงค่ะ พร้อมมีกินชู 10 ล้านหุ้นเป็น backup นะคะ เตรียมเข้าไปเทรดใน MAI 25 ตุลาคมนี้ค่ะ นายรัชชัยธีระธนาวัฒน์ค่ะ ซึ่งเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารร่วมนะคะ สายงานวานิชธนกิจ ด้านตลาดทุนของบริษัทหลักทรัพย์ดาโอประเทศไทยจำกัดมหาชนค่ะ ในฐานะที่เป็นที่ปรึกษาทางการเงิน แล้วก็ผู้จัดการการจัดจำหน่ายและประกันการจัดจำหน่ายหุ้นสามัญเพิ่มทุน ของบริษัท International Network System จำกัดมหาชนนะคะ หรือว่า ITNS ค่ะ เปิดเผยว่าการจองซื้อหุ้น IPO ของ ITNS จำนวน 70 ล้านหุ้นนะคะ แล้วก็มี Green Shoe อีก 10 ล้านหุ้นค่ะ พานะคะ หุ้นละ 1 บาทต่อหุ้นในราคาหุ้นละ 3.89 บาท ในระหว่างวันที่ 12 และ 17-18 ตุลาคมที่ผ่านมานี้ค่ะ ได้รับความสนใจจากนักลงทุนอย่างคึกคักเลยนะคะ เพราะมั่นใจในปัจจัยพื้นฐานของ ITNS ซึ่งดำเนินธุรกิจอยู่ในธุรกิจอุตสาหกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารนะคะ ที่มีแนวโน้มการเติบโตอย่างต่อเนื่องในอนาคต เนื่องจากแนวโน้มของโลกในปัจจุบันที่มีความเกี่ยวข้องกับการสื่อสารโดยนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาใช้มากยิ่งขึ้นค่ะ ทั้งนี้นะคะหุ้น ITNS นะคะก็เตรียมจะเข้าซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ MAI ในวันที่ 25 ตุลาคมนี้นะคะ โดยใช้ชื่อย่อว่า ITNS ในกลุ่มอุตสาหกรรมเทคโนโลยีค่ะ แล้วก็หุ้น IPO ปิดท้ายสัปดาห์นี้นะคะเราฝากอีกหนึ่ง IPO ค่ะกับ AAI นะคะก็ได้ออกมาเปิดเผยค่ะว่าสถาบันในประเทศนะคะแห่จองซื้อ IPO ล้น 10 เท่าค่ะ พร้อมเตรียมจะเข้าเทรดใน 1 พฤศจิกายนนี้แล้วค่ะ นายทวีชัยตั้งธนทรัพย์นะคะ Head of Investment Banking Capital Market บริษัทหลักทรัพย์ทิสโก้จำกัดนะคะในฐานะที่เป็นที่ปรึกษาการเงินหรือ FA ค่ะแล้วก็เป็นผู้จัดการการจัดจำหน่ายรับประกันการจัดจำหน่ายหุ้นสามัญเพิ่มทุนของบริษัท Asian Alliance International จำกัดมหาชนหรือ AAI นะคะ เปิดเผยว่า AAI นะคะก็กำหนดราคาหุ้น IPO ที่หุ้นละ 5.5 บาทนะคะซึ่ง ราคาหุ้น IPO 5.55 บาทนี้นะคะนักลงทุนสถาบันในประเทศได้แสดงความสนใจจองซื้อหุ้น IPO ของ AAI มากกว่าจำนวนหุ้นที่จัดสรรเกือบ 10 เท่าค่ะ สะท้อนถึงความมั่นใจในศักยภาพธุรกิจพร้อมโอกาสการเติบโตในอนาคตสอดรับกับแนวโน้มการเติบโตจากอุตสาหกรรมอาหารสัตว์เลี้ยงที่มีความต้องการสูงค่ะ ทั้งนี้นะคะ AAI ก็ คาดว่านะคะจะมีการเข้าไปซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยหรือเข้าเซ็ตนะคะเทรดในวันที่ 1 พฤศจิกายนนี้นั่นเองค่ะ ค่ะและนี่ก็คือเรื่องราวนะคะของทั้งหุ้น IPO ค่ะตลอดจนข่าวสารของบริษัทจดทะเบียนนะคะความเคลื่อนไหวของภาวะตลาดหุ้นแล้วก็ตัวเลขเศรษฐกิจที่น่าสนใจที่เรานำมาฝากกันในสัปดาห์นี้ค่ะหากคุณผู้ชมหรือนักลงทุนท่านใดนะคะต้องการติดตามข่าวสารเพิ่มเติมค่ะฝากติดตามต่อที่เว็บไซต์ HOONINSIDE.com ค่ะแล้วก็ยังติดตามได้ที่ Facebook Instagram Twitter Line Square Telegram และเช่นเคยนะคะรับชมย้อนหลังได้ที่ช่อง YouTube Channel ค่ะสำหรับวันนี้นะคะรายการข่าวเด็ดสุดสัปดาห์หมดเวลาลงแล้วค่ะกลับมาพบกันได้ใหม่นะคะในวันศุกร์หน้าเวลา 18 น.วันนี้ดิฉันอนุภาสิริรวงค่ะ ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะวันนี้ขอบพระคุณสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ